สวัสดีครับสุรศิลป์พาโชคมณีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางสูตรเด็ดพ่อสอนะครับ งวดที่ผ่านมากกับจับคู่ลดไปนะครับสำหรับเลขวิ่งวิ่งเลขแล่น สองมาเป็นล้านกับผ่านนะครับ สองมาอยู่นะครับ พี่น้องเอางวดวันที่2มกราคมนี้ ไปตามน้ำกันนะครับว่าพศสิมีแนวทางตัวใดฝากต้อนพี่น้องทั้งบ้านนะครับ ไปฟังน้ำกันครับพี่น้อง
ปล่อยทันทีนะครับ
งวดที่ผ่านมาสองมาเป็นล้านมาดีเนาะพศ
สองมาเป็นล้านมาอีหลี
สวัสดีครับพ่อสอสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
คุณพ่อสอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแอดมินทุกคนนะครับ
ค่ะ
พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ เป็นไงเนาะพี่น้องช่วงหมานกันบ่ครับ ที่ผ่านมา
งวดผ่านมาปล่อยตัวใดกับพ่อสอ
งวดที่ผ่านมาหันเลขจับคู่หลุดนะครับ แต่ว่าเลขสองก็เด่นสองวิ่งสอง
ครับ
แต่สองมาเป็นล้านงวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
แต่มาอีหลีนะครับ สองมาเป็นล้าน แต่มาอีหลีบาทนี้งวดนี้ ก็เลยสิ จับให้พี่ให้น้องเลยต้องงวดไปเลยบ่ต้องพิมพ์รอนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องพิมพ์รอครับ
ปล่อยก่อนคนอื่นเลยเนาะครับเนาะ
ครับปล่อยก่อนเลยครับ งวดที่ผ่านมาปล่อยสาแน่เพราะว่า มันยากหลาย จะเฮ็ดไว้บ่ได้ออกคลิปแต่ว่าก็ได้ออกไปอยู่ช่วงท้ายๆนะครับ สำหรับมื้อนี้แนวทาง ก็มีบ่หลายผู้หลายหางงวดนี้เอาน้อยๆแข็งๆครับวันนี้เอาน้อยๆแข็งๆเลย สำหรับ
มันเป็นเลขสูตรบ่ครับพศ
เป็นเลขสูตรเป็นเลขสูตร
เฮ็ดมาดนหรือยังครับสูตรนี้
พูดถึงสูตร ถ้าสิพูดว่าถามว่า เฮ็ดมาโดนบ่ก็ประมาณ
ครับ 30 ปี
34 ปีได้30-40 ปีได้นะครับ มันเป็นสูตรดั้งเดิมครับ
อืม ครับ
สูตรดั้งเดิม
พศได้มาจากไสครับสูตร
ก็ได้มาจากไอ้ ญาติครับได้มาจากญาติเพิ่นถ่ายทอดมาให้นะครับ
อืมครับ
เป็นญาติสนิท เพิ่นตอนเพิ่นสิเสียเพิ่นบอกว่า เอาสูตรไปบ่ว่าซั่น สูตรนี้เด็ดอีหลีเด้ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
ก็ส่วนมากสิเข้านะครับสำหรับเลขเด่นนี่ผิดน้อยมากนะครับ คือปีหนึ่งถ้าผิดก็สิปีละเที่ยสองเที่ยประมาณนี้ครับ สำหรับเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ
โตเดียวจังซี่บ่
ตัวเดียวนะครับ มันก็มีผิดอยู่มั่งเนาะ แต่ว่ามือนี้ก็เพิ่นก็เด่นมาให้ ตามสูตรของพศที่เฮ็ดมามือนี้ เด่นให้หางเดียวเลยครับ วิ่งตัวเดียว
ครับ
เลขวิ่ง วันนี้3มาเป็นล้านครับ
สำหรับสายวิ่งสายลูด
สายวิ่งสายหลุดครับ
3มาเป็นล้าน
3มาเป็นล้านสำหรับ วันนี้นะครับ
ครับ
วันที่2 มกราคมนี่แหละครับ
สำหรับแนวทาง3โตวเป็นให้มาจากชุดครับพศ
3ตัวมีชุดเดียวครับ
จะมีชุดเดียวหางเดียวเลย
3ตัวนี้มีชุดเดียวหางเดียว แต่ว่าเลขจับคู่ มันมีอยู่5ชุดครับ จับคู่มี5ชุด
ตัวใดก็ค่ะมาเป็นล้านนี่
2 โตมาครับ
3มาเป็นล้านครับ
งวดนี้บ่ค่ะ
ครับวันนี้3มาเป็นล้าน แต่ลองไปพิจารณาเบิ่งครับ เด่นที่สุดคือ3
งวดที่แล้วสองมาเป็นล้านงวดนี้สาม
ครับ
งวดวันที่ 2นี่เด่น3เนาะลุงสอ
มาเป็นล้านนะคะ FC
ครับเด่น3ครับ เด่น3พี่น้องลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด่น3เดี๋ยวจับคู่ให้ครับ
จับคู่ให้
จับคู่นะครับ มีหาคู่หาหางครับ จับคู่มาแล้วหาคู่หาหาง
ตำราหรือตำไทย
มี31เขียนตามเลยเด้อพี่น้องเขียนตามเลย
สมมติปากกามาจดไปเด้อครับเด้อ
ครับ มี31 34 35 36และ38มีหาคู่หาหางครับ
ครับ
หลัก3อย่างเดียวเด่น3อย่างเดียวงวดนี้ครับ แต่ว่าเลข3ตัว จะมาให้ชุดหนึ่งคือกันครับ ชุด3ตัวนี้ มี672ครับ
6 7 2
ครับให้ตัดเอาแน่นอนครับ
ครับตัดวินวินเนาะครับเนาะ
ครับตัดวินวินเอาชุด3ตัวแต่ว่างวดนี้เด่นที่สุดคือ3 3 มาเป็นล้านครับ
สุดคือสาม
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยตัวเดียวหางเดียวครับเลขวิ่ง
สามมาเป็นล้านบ่ค่ะ
3มาเป็นล้านสำหรับจับคู่ให้ที่เด่นๆที่สุดคือ วงกลมให้หางเดียวครับ
หางเดียว
36
วงกลมไปที่36
ตัวเดียวหางเดียว
ครับ
เน้นไปที่36
เน้นไปที่36ตัวเดียวครับ
36
สำหรับวันที่2 มกราคม 2569วัน68เด้อนี่
อืม
อันนี้69แก้ให้ไหมได้นี่พศ
เปลี่ยน
เปลี่ยนพศ
ประกาศอยู่น้ำไผ่
ฉลองปีใหม่
พศ 2
พ่อซอใหม่นะครับ
ครับพ่อสอใหม่พ่อสอใหม่
มาอีกแล้ว
มัน เพิ่งเปลี่ยนใหม่ครับ
2569
ก็ตึก
โอ้ เอาเร็ว มาแล้ว 3 แล้วพี่น้องพญานาคมาแล้ว
ใช่เดี๋ยวนี้ เอา
โอ
ปูไอโชคแล้วปูไอโชค
้พญานาคตัวเป็น
มาจังไดล่ะเฮ้
ฮะ
นี่
เพิ่นมา
มายังไงนี่มาให้โชค
ล่ะ มาให้โชคครับเพิ่นมาให้
ปาด
ประเด็นคนหลาย
สรุปแล้วงูหยัง คนหลาย
งูได้แฮ
งู งูดังแหงูดังแหมาให้โชคแล้ว
ว่าเป็นหยังหมอมีพิษป่ะนี่
นะครับบอ
บ่
โอ้มาตื่นมาท่วงตัวนี่
เพิ่น
โอ้ย
มาทักทายบอกว่า
จังไดจังมา
เลขเขา
ซองเบิ่ง
สามมาแน่นอน
มาจากไหนพี่
นั่น
สามมาแน่นอนครับ วันที่2นี่ครับ2 มกราคมนี่สามมาแน่นอนเพิ่นมาบอกแล้วครับ
โอ้คนมาบอกแล้ว
ครับ
ครับเพิ่นมาบอกแล้วเป็น
มือนี้มีโศกแน่นอนมือนี้
นิมิตหมายที่ดีครับ
บ้างไหนก่อน มาจากไหนก็ค่ะ
สองมาเป็นล้านมาแน่นอนพญานาคตัวเป็นเป็นบ้าเลยครับ
สองกับสาม
เฮ้ยสามก็ผิดพี่น้องโทษ
3 3 นะครับ
งวดที่แล้วนั่นสองมาเป็นล้าน
ครับวันที่แล้วสองมาเป็นล้านโอ้ย
งวดนี้เด้
วันนี้สามมาเป็นล้านครับบางนึงเห็นตื่นแห้ง
งู
ตื่นพญานาคตัวเป็นแล้วครับ
แต่ว่าตัวที่เน้นที่สุดเมื่อกี้คือตัวไหนก็ค่ะ
36
36เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
สำหรับคนทุนน้อยนะครับ 36 เม็ดเดียวนะครับ
ครับสำหรับคนทุนหน่อยแต่ว่า
3663 นะคะของพ่อสอพาโชคนะคะ
ชุดเต็มมันก็มี
FC
จ้ะล่ะชุดเต็มเฮาว่าท่านพร้อมเบิ่งดอกเนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจังเบิ่งเดี๋ยวฟัง คุยกันไปนำเนาะครับเลขเด่นเลขวิ่งก็คือ3หัวนี่ครับ3ตัวเดียววิ่ง3ตัวเดียวครับ
ขอดูชุดเต็มนะคะ FC บอกว่าขอดูชุดเต็มค่ะ
เอาชุดเต็มเอาไปทั้งนี้ก่อนครับชุดเต็มนะครับ
อันนี้มาก่อนเอาก่อนได้พี่น้องเลย
สามมาเป็นล้าน
3มาเป็นล้านนะครับจับคู่ให้กับ หลัก3แหละครับแต่เน้นให้36หางเดียวครับ เอา
ย้ำให้แน่ค่ะเมื่อกี้บอกว่าหยังก็มาเป็นล้านนั่น
3มาเป็นล้านครับ
ค่ะ
สำหรับเส้นวิ่งเส้นหลุดครับ
สามมาเป็นล้านนะคะ
ครับเอา
สามตัว
ไปทางนี้ครับบัตรนี้
672 31
3 ตัว672เม็ดเดียว
ค่ะ
ตัดเหรียญน้ำครับตัดเหรียญน้ำ
สองตัวก็จะมี31 34 35 36 38เน้นๆค่ะพ่อสอ
36
ตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวโคโล
สามตัวเดียว
3วิ่ง3ตัวเดียว3มาเป็นล้าน เอาทางนี้พี่น้อง
มาถึงแล้วนะครับสำหรับแนวทาง
ลุงสอ
ของพ่อสอหรือว่าอาจารย์สอนะครับ สำหรับสายเด่นนะครับเด่นตัวเดียวมาเป็นล้านคือ3นะครับอย่าลืมด้วยครับสำหรับแนวทาง3ตัวนะครับให้หางเดียวชุดเดียวนะครับ672ขีดเส้นใต้เอาไว้นะครับชุดเดียว672นะครับสำหรับแนวทาง2ตัวสำหรับคนทุนน้อยนะครับ36เม็ดเดียวนะครับโตกันจะตัดทิมด้วยครับเด้อ31 35 38และ34นะครับ จะกาภายใน3ตัวก็อย่าลืมตัดวินวิน2ตัวนะครับ62 26 72 27และ67 76นะครับขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ
กบไปครับกบไป
ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะในวันที่ 2 มกราคม
ขอย้ำทางนี้แล้วเนี่ยค่ะนิดนึง
69 ค่ะ
พี่น้องแคปหน้าจอนะคะสำหรับผู้ใดที่เบิ่งบ่ทันเมื่อกี้นี้